ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ เนื่องจากบริเวณที่พักของผู้จัดทำอยู่ติดริมทะเล จึงทำให้มีโฟมและขยะเป็นจำนวนมาก ซึ่งมาจากการที่ชาวประมงทำทุ่นดักปลาเลี้ยงหอย รวมถึงภาชนะโฟมที่นักท่องเที่ยวนำอาหารไปรับประทานริมทะเล ขยะเหล่านี้นะคะล้วนแล้วไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้ นอกจากการนำไปเผาเพื่อลดปริมาณ อีกทั้งในบริเวณมาบอำมฤตมีร้านกาแฟสดมากมาย และมีกากกาแฟเหลือทิ้งทุกวัน เราจึงศึกษาผลงานวิจัยเรื่องคอมโพสิตที่จะทำอิฐนาโนขึ้นมา และได้ผสมผสานนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์เพื่อใช้หน่วงความร้อนและลดการทะลุของแสง ประโยชน์ของกากกาแฟนะคะนำไปใช้เพื่อดูดซับกลิ่นของอิฐนาโนได้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาพัฒนาความเป็นมาของอิฐนาโนจากขยะพอลิเมอร์ สอง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของอิฐนาโนจากขยะพอลิเมอร์ สาม เพื่อลดปริมาณขยะพอลิเมอร์ และเพิ่มมูลค่าให้ขยะพอลิเมอร์ค่ะ
Though plastic have many benefits, but plastic have also negative impact. The usability of plastic should consider health and safety, particularly infants and children. On the environment, we should use the recycling or biodegradable plastic to reduce impact of environment.